สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าแจ๋วยายลิ้นมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า มื้อนี้แดดดีพี่น้อง ยายลิ้นฉวยโอกาสออกมาหา ย่างพาพี่น้องเบิ่ง บ้านในประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ว่า แหล่ง เสื่อมโทรมมันมีอีหลีบ่ <laughs> ยายลิ้นสิพาย่างค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง นี่คือ บ้านของฝรั่ง เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ประตูเพิ่นก็สิติดกันจั่งซี้ล่ะพี่น้องบ้านเพิ่น ประตู ติดกัน ประตูติดกันแต่ก็บ่ได้หมายความว่า สิรู้จักกันเด้พี่น้อง นี่ ประตูหน้าต่างติดกันจั่งซี้ โซนด้านหลังที่ยายลินอาศัยอยู่นี่สิเป็น แหล่ง เขาเอิ้นอิหยังล่ะเนาะ แหล่งคนติดยา แหล่งคน ที่ ขอบ้านหลวงอยู่นั่นแหมพี่น้อง คนใน เมืองที่ยายลินอยู่นี่เขาเจ้าสิบ่ค่อยอยากมาสุงสิงแถวนี้พี่น้องจ๋า ค่ะ สิบ่อยากมาสุงสิงแถวนี้เพราะว่าเป็นแหล่งขี้ลักเล็กขโมยน้อย แหล่ง คนบ่ดีนั่นแหมพี่น้อง คนเกเรอยู่ค่ะ ขี้ฉกขี้ลัก แล้วก็เป็นแหล่งเสื่อมโทรมค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งบ้านต่างๆที่พี่น้องเห็นที่ยายลินย่างผ่านไปนี่ ที่พี่น้องเห็นนี่ ก็สิเป็น บ้านที่หลวงจัดหาให้ คนไร้บ้านอยู่เนาะค่ะเนาะ คำว่าคนไร้บ้านนี่ฟังเบิ่ง ก็คือแย่เด้พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้แย่ พอปานใดในมุมมองของยายลินนะคะ ในเมื่อเพิ่นบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาหลวง รัฐบาลจัดหาหม้องอยู่หม้องเซาให้อยู่ให้เซาเป็นหลักเป็นแหล่งนี่ถือว่าดีเด้พี่น้องค่ะ เพิ่น เอามาอยู่นี่ถือว่าดีนะคะ ไปไสแหน่พี่น้อง ยายลินสิไปนี่ ค่ะ เพิ่นก็จัดหม้องให้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งพี่น้องจ๋าจัดหม้องให้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ก็เป็นหม้องไผหม้องมันอยู่ดอกอยู่เพิ่นก็บ่กวนกัน เพิ่นก็อยู่ไผอยู่มันค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าต้องทนแหน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่า เป็นเรื่องเสื่อมโทรมจักหน่อยเนาะค่ะเนาะต้องทนค่ะพี่น้องค่ะทนความเสียงดังทนความแบบว่า เอิ้นว่าจั่งใดล่ะบ่มีมารยาทนั่นแหมพี่น้อง ค่ะ เพิ่นสิจัดโซนให้อยู่จั่งซี้เลยเด้พี่น้อง ค่ะ เพิ่นบ่เอาไปไว้ในโซนอันบ้านอันส่วนตัวเด้พี่น้อง ค่ะ บ้านส่วนตัวหม้องเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าก็สิมีคนสังคมส่วนตัวอยู่ต่างหาก ที่พี่น้องเห็น ตึกสูงๆหินสีส้มนะ นั่นก็คือตึกของรัฐบาลนะคะ เป็นแฟลต ห้องเดียวห้องครอบครัวแล้วแต่ค่ะ ยายลินเคยขึ้นไปทำความสะอาดเทื่อหนึ่งหลายปีแล้วล่ะ ก่อนที่สิมีคนย้ายเข้า เพิ่นก็ ห้องก็ใหญ่เป็นตาอยู่อยู่ค่ะพี่น้องห้องใหญ่เป็นตาอยู่อยู่แต่ว่าค่อนข้างแออัดค่ะพี่น้องคะแต่ว่า ในเมื่อ เฮามีหลังคาคลุมหัวก็ดีเบิดเนาะพี่น้องเนาะดีเบิด แถวนี้แม่นหมดค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอให้มีหลังคาคลุมหัว ค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ ส่วนใหญ่แล้วคนอยู่นี่ก็ ขอหลวงกินนะคะ เคลมหลวงกินเพิ่นก็เฮ็ดงานผู้เฮ็ดงานก็ มีส่วนน้อยสำหรับผู้ใดที่เลี้ยงลูกน้อย สำหรับผู้ใดที่เลี้ยงลูกน้อยนะคะก็ขอหลวงกินจนกว่าลูกสิใหญ่ ส่วนบ้านที่หลวงจัดให้นี่ จัดให้อยู่นี่ เพิ่นก็อยู่จนว่าลูกเพิ่นใหญ่พู้นเดะพี่น้อง อยู่จนว่าลูกเพิ่นใหญ่ค่ะ ลูกเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นสิไปทำมาหากิน อันใดเพิ่นก็จั่งค่อย ลูกเพิ่นก็จั่งค่อยสิไปขยับขยายหาอยู่หากินต่างหากค่ะพี่น้องคะ ค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดค่ะพี่น้อง ก็เลย คนก็เลยอยู่บ้านหลาย ค่ะ ยายลินบ่เคยเข้ามาตรอกนี้จักเทื่อเดะแต่ว่าหั้นอยู่บ่ไกลบ้านยายลินค่ะพี่น้อง อยู่บ่ไกล ยายลินก็เลยถือโอกาสย่าง เลาะมาทางนี้ลองเบิ่งว่ามีอิหยังแปลกหูแปลกตา ให้แหน่ว่ามันสอดไปไสอ๋อยายลินรู้แล้วว่ามันสอดไปไสปานใดมันทะลุมาหม้องท่าเรือหม้องนี้นี่เอง โอ้ เออปานใดทะลุมานี่ อู้อากาศดีขนาดพี่น้องจ๋า ค่ะ นี่ ลมบรรยากาศต่างๆก็พัดเข้าตึกรัฐบาลต่างๆที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นล่ะค่ะ นี่คือที่คนแถวนี้เพิ่นเอิ้น แหล่งเสื่อมโทรมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คำว่าแหล่งเสื่อมโทรมหลายๆคนก็สิมองในจุดที่บ่ค่อยโอเคปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับยายลินเองนั่นยายลินว่า รัฐบาลอยู่นี่เพิ่นจัดหาหม้องอยู่หม้องเซาให้คนบ้านเพิ่นได้อยู่ดีอยู่เด้พี่น้อง ให้อยู่เป็นสัดเป็นส่วนค่ะ ส่วนจุใดที่ขี้หว่านขี้ยาแหน่เพิ่นก็สิเอามาไว้โซนเดียวกันพี่น้องค่ะ แต่ละโซนแต่ละหม้องนะคะ เพิ่นก็จัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีอยู่พี่น้อง ส่วน หม้องใดที่เป็นพื้นที่ private นะคะ หม้องใดที่เป็นพื้นที่ private private ก็คือบุคคลที่ซื้อบ้านอยู่เอาเองเฮ็ดหยังเอาเองโดยที่บ่ได้ขอหลวงอยู่นะคะ คนเหล่านี้เพิ่นสิบ่อยากให้ คนไร้บ้านหรือว่าคนที่เคลมบ้านหลวงไปอาศัยอยู่ใกล้เพิ่นเด้พี่น้องค่ะ เพิ่นสิแอนตี้ เพิ่นบ่มัก เพิ่นบ่ให้คนจุนี้ไปอยู่ใกล้เอเรียที่เพิ่นอยู่ ดังนั้นแล้วเพิ่นก็สิแยกสัดส่วน เป็นอันๆไป ในส่วนของพวกยายลินอยู่ ซอยยายลินอยู่นั่น ส่วนใหญ่แล้วสิเป็นบ้านที่เขาเจ้าซื้อเป็นอยู่บ้านส่วนตัวเป็นค่อนข้างจะ private จะบ่ค่อยมี คนจากบ้านหลวงไปอยู่ปะปนปานใด ซอยที่ยายลินอยู่ก็เลยเงียบแหน่จักหน่อย แต่ว่าด้านหลังมานี่พี่น้อง ด้านหลังที่ยายลินอยู่มานี่ก็คือซอยนี้ ซอยที่ยายลินพาพี่น้องย่างเบิ่งนี่ล่ะค่ะ ค่อนข้างสิ เสียงดังพี่น้อง โหวกเหวกโวยวายค่ะ แล้วก็ โอ้ ยามมื้อแลงนี่ยายลินบ่จำเป็นยายลินสิบ่ย่างมาซอยนี้เลยพี่น้องยายลินย้านแล้วยายลินก็สิบอกลูกอยู่เสมอเสมอว่าอย่าไปไสมาไสดึกดื่นเที่ยงคืนอย่าไปแถวแถวนั้นมันเป็นตาย้านค่ะพี่น้อง จี้กันก็ง่าย แทงกันก็ง่ายพี่น้อง อย่าคิดว่ามาอยู่เมืองฝรั่งสิบ่มีแนวหมู่นี้เด้อ ขโมยขโจรหลายหลายเด้อพี่น้อง ลักเล็กขโมยน้อยหลายค่ะ เอาง่ายๆขนาดจักรยานยายลินจอดไว้อยู่หน้าหม้องเฮ็ดงานล็อกไว้แท้ๆยังกระชากเอาได้เฉยนะ ยังเฮ็ดอิหยังบ่ได้ค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่คือ การอยู่อาศัยของประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะ บ้านที่พี่น้องเห็นด้านหลังนี่ อันนี้ ก็สิเป็นบ้าน คนชราบางคนคนชราเพิ่นก็สะดวกอยู่จั่งซี้เด้อพี่น้อง เพิ่นก็บ่ไปอยู่ในตึกคนชราค่ะ ในตึกคนชราก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้องคะ ค่ะ โอ้ เสียงผู้บ่าว แข่งรักบี้พี่น้อง โอ้ ตายแล้วยายลินสิย่างวนไปทางพู้นก่อนนะ สิไปส่องเบิ่งหน้าผู้บ่าวเล่นรักบี้เตะฟุตบอลก่อนนะพี่น้อง <laughs> ไปนำยายลินเนาะค่ะเนาะ ไป ยายลินสิพาไปเบิ่งผู้บ่าวเตะรักบี้เตะบอลพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายลินก็สิพาย่างเลาะเบิ่งสภาพการอยู่ของฝรั่งอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ สถานภาพการอยู่อาศัยของเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ค่ะ ยายลินก็บ่กล้าส่องฮั้วส่องหยังเพิ่นดอกค่ะ มันเสียมารยาท <laughs> ยายลินก็สิย่างผ่านไปจั่งซี้นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะ สภาพของประเทศอังกฤษในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ พี่น้องเบิ่งแม่นบ่ เห็นแฟลตบ่คะ เห็นแฟลต นั่นล่ะค่ะ เพิ่นสิมีกระถางปลูกดอกไม้ของไผของมันแบบนั้นล่ะ ค่อนข้างสิแออัดนะคะ ข้างบนนั่นน่ะ แออัดนะคะ ค่ะ หลายๆ ชั้นน่ะ แออัด แต่ว่าแออัดเพิ่นก็ต้องอยู่ เพราะว่าทางเลือกมีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ มีให้อยู่ก็ดีแล้ว มีหลังคาคลุมหัวก็ดีแล้วพี่น้องคะ นี่คือแฟลตรัฐบาลนะคะ แฟลตรัฐบาล บ้านรัฐบาล อยู่เป็นครอบครัวใหญ่ เพิ่นก็อยู่จนว่าลูกใหญ่พู้นล่ะพี่น้องค่ะ ถ้าอยู่แล้วก็อยู่เลยพี่น้องจ๋า ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ยายลินก็มีมาฝากมาต้อนค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าพี่น้องสิเอนจอยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ยายลินขออนุญาตบาดคำจบไปซะก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย